สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติของมูลนิธิโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 17:12 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรันดร์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ เวลา 17:45 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลก ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-4 ธันวาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อประกาศผลสำเร็จของการพัฒนาในการแก้ไขปัญหาความยากจน ความหิวโหย และปัญหายาเสพติด ด้วยแนวการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวง ตลอดจนให้ผู้เข้าประชุมได้ร่วมกันวิเคราะห์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์จากบทเรียน ความสำเร็จ ระดมความคิดเห็นต่อการพัฒนาทางเลือกของประเทศไทยที่ตอบสนองความท้าทายของโลกปัจจุบันและอนาคต สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดยมีผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการผู้ปฏิบัติงานและองค์การระหว่างประเทศจาก 29 ประเทศ และหน่วยงานการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงต่างๆภายในประเทศจำนวน 450 คนเข้าร่วมงาน รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้าร่วมรับฟังผ่านระบบออนไลน์สำหรับผลการประชุมครั้งนี้จะนำไปเสนอและเผยแพร่ในการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดของสหประชาชาติหรือ CND สมัยที่ 68 ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย ในเดือนมีนาคม 2568 โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม
ขอแสดงความชื่นชมกับทุกคน ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันดำเนินงาน โครงการหลวงมาด้วยดี สืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่สูง รวมทั้งแก้ไขปัญหายาเสพติด สิ่งแวดล้อมและความยากจน อาจจะส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชนทุกคน มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้า โครงการหลวงจึงเป็นโครงการที่สำคัญ เพราะการพัฒนาที่สมดุล ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมนั้น ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์กว้างขวาง ด้านทุกด้านทุกระดับ นับเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง หวังว่าการประชุมครั้งนี้ จะอำนวยประโยชน์แก่การพัฒนางาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อความผาสุกมั่นคง ของมวลมนุษยชาติ ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสหประชาชาติได้ตั้งความหวังไว้
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลสัมฤทธิ์การพัฒนาพื้นที่สูงของประเทศไทย สู่ความท้าทายโลกแบ่งเป็น 5 โซนประกอบด้วย ปฐมบทการพัฒนาทางเลือกที่ยั่งยืน พระราชปณิธานช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก สืบสานพระราชปณิธานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การขับเคลื่อนการขยายผลบนพลังความร่วมมือเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง 55 ปีองค์ความรู้และนวัตกรรมนำการพัฒนาประสานเส้นทางความสำเร็จจากอ่างขางสู่เลตอที่ล้วนก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎร โดยเฉพาะชาวไทยภูเขาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและขยายผลการพัฒนาไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อให้สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยและนานาประเทศสามารถเดินทางไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ทั้ง 17 ข้อ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งคนพิการชิงแชมป์โลกรายการ Bangkok 2024 World Para Ice Hockey Championship C Pool พร้อมพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศ วันนี้เวลา 19:35 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งคนพิการชิงแชมป์โลกรายการ Bangkok 2024 World Para Ice Hockey Championship C Pool ณ สนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวาง ซึ่งสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับเกียรติจากสหพันธ์ World Para Ice Hockey ให้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 มีนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งคนพิการจาก 4 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่สาธารณรัฐฟินแลนด์ สาธารณรัฐออสเตรีย เครือรัฐออสเตรเลีย และราชอาณาจักรไทย การแข่งขันรายการ Bangkok 2024 World Para Ice Hockey Championship C Pool เป็นการแข่งขันระดับโลกเพื่อเก็บคะแนนสะสมจัดอันดับเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมฤดูหนาว 2026 ณ เมืองมิลาน สาธารณรัฐอิตาลี ในการนี้ทอดพระเนตรการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐฟินแลนด์ แข่งขันกัน 3 ช่วงช่วงละ 15 นาที เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้นสูสี ทีมฮอกกี้น้ำแข็งพาราไทยเปิดเกมรุกตลอดการแข่งขัน แต่ไม่สามารถทำคะแนนได้ จบเกมแรกเสมอกัน 0-0 การแข่งขันช่วงที่ 2 ทั้ง 2 ทีมพยายามเดินเกมรุกเพื่อทำคะแนนให้ได้ก่อน แต่ยังเสมอกันที่ 0-0 และการแข่งขันช่วงที่ 3 ทีมฮอกกี้น้ำแข็งพาราฟินแลนด์บุกหนัก จนสามารถทำคะแนนแรกได้ก่อน และเอาชนะทีมไทยไปได้ 1-0 จบเกมการแข่งขันทั้ง 3 ช่วงทีมฮอกกี้น้ำแข็งพาราฟินแลนด์เอาชนะทีมไทยไปได้ด้วยคะแนน 1-0 ในการนี้พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่ทีมฮอกกี้น้ำแข็งคนพิการสาธารณรัฐฟินแลนด์ซึ่งจะได้ขยับไปแข่งขันรอบคัดเลือกในกลุ่ม B Pool เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ฤดูหนาว 2026 ณ เมืองมิลาน สาธารณรัฐอิตาลีต่อไป สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสนพระราชหฤทัยในกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทรงสนับสนุนและทรงร่วมกิจกรรมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาทรงนำทีมฮอกกี้น้ำแข็งราชอาณาจักรไทยแข่งขันนัดกระชับมิตรระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และครั้งนั้นสหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ IIHF ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่สัญลักษณ์ทูตกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงกิตติมศักดิ์คนแรกของสหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมกิจกรรมวิ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 วันนี้เวลา 6:09 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณท้องสนามหลวงทรงร่วมกิจกรรมวิ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 ATM BKK 2024 ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและกระจายรายได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน รวมทั้งเพื่อใช้การแข่งขันวิ่งมาราธอนเป็นสินค้าท่องเที่ยวรูปแบบใหม่และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศก่อให้เกิดความเชื่อมั่นในศักยภาพการจัดงานระดับ World Event ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมด้านการออกกำลังกายก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันของร่างกายปลอดภัยจากการเจ็บไข้ได้ป่วยและโรคระบาดต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมวิ่งกับนายเอลิอุด คิปโชกีนักวิ่งทางไกลชาวเคนยาประเภทประชาชนทั่วไปกลุ่มชายหญิงระยะทาง 10 กิโลเมตร จุดสตาร์ทอยู่บริเวณด้านหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผมท้องสนามหลวงถนนราชดำเนินวิ่งเลียบฝั่งโรงแรมรัตนโกสินทร์ผ่านแยกคอกวัวมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเบี่ยงซ้ายวิ่งอ้อมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลียบฝั่งเทเวศประกันภัยผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกถึงแยกจปร.เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์ กลับที่แยกวิสุทธิกษัตริย์ใต้สะพานพระราม 8วิ่งย้อนกลับมาที่แยกจปร.เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกวิ่งตรงมุ่งหน้าไปลานพระบรมรูปทรงม้าเลี้ยวขวาเข้าถนนศรีอยุธยาผ่านวัดเบญจมบพิตรวิ่งไปถึงจุดย้อนกลับวิ่งกลับมาบนถนนศรีอยุธยาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกวิ่งเลียบฝั่งกองทัพภาคที่ 1ย้อนกลับบริเวณที่หน้าลานพระบรมรูปทรงม้าบนถนนราชดำเนินนอกผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศฝั่งโลหะปราสาทถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลี้ยวซ้ายเข้าถนนดินสอผ่านลานคนเมืองเสาชิงช้าเลี้ยวขวาถนนบำรุงเมืองถนนกัลยาณไมตรีกระทรวงกลาโหมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสนามชัย ย้อนกลับบริเวณวงเวียนหน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนวิ่งบนถนนสนามชัยฝั่งวัดพระศรีรัตนศาสดารามเลี้ยวซ้ายที่ป้อมเผด็จดัสกรเข้าถนนหน้าพระลานย้อนกลับบริเวณหน้าป้อมขันเขื่อนเพชรวิ่งเลียบฝั่งสนามหลวงเข้าถนนราชดำเนินในเข้าจุดเส้นชัยบริเวณท้องสนามหลวง ตลอดเส้นทางเป็นถนนและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อาทิอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโลหะปราสาทวัดราชนัดดาพระบรมรูปทรงม้าลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้ากระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมและพระบรมมหาราชวัง โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแนะนำถึงความสำคัญของแต่ละสถานที่ให้แก่นายเอลิอุด คิปโชกีและคณะได้รับทราบพร้อมกับทรงแย้มพระสวนและทรงโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชนที่เปล่งเสียงทรงพระเจริญ การแข่งขันรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 แบ่งออกเป็น 4 ประเภทประกอบด้วยประเภทมาราธอนระยะทาง 42.195 กิโลเมตรประเภทฮาฟมาราธอนระยะทาง 21.10 กิโลเมตรประเภทมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตรและประเภท Family Run ระยะทาง 4.5 กิโลเมตร เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวิ่งถึงจุดเส้นชัยแล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึก การแข่งขันรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok เป็นการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่ได้รับการยอมรับจากวงการวิ่งทั่วโลกให้เป็น1ใน 5 ของทวีปเอเชียได้รับการรับรองในระดับ World Athletics Level โดยสมาคมกรีฑาโลกและสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
A hug there from the US ambassador.